เอาคุณผู้ชมคะสวยโสดฮายกให้สาวแจ็คกี้ชีมาเปิดปมในใจค่ะเราฟังแล้วบอกว่าอึ้งเลย
นี่ ทำไม
อึ้งเลยสาเหตุที่ชีไม่ยอมมีแฟนเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเห็นสวยๆแบบนี้นะโดนผู้ชายที่มีเมียแล้วเนี่ยมาหลอกจีบตั้ง2คน
อืม เฮ้ยเสียใจอะ
พูดแล้วมันเจ็บใจแจ็คกี้เล่าให้ฟังค่ะที่ผ่านมาเนี่ยหนูไม่ได้ว่างนะพี่คนเข้ามาจีบก็เยอะแต่เพราะว่าเคยผิดหวังหลังจากไปเจอความจริง
อืม อืม เฮ้ย
ผู้ชายที่มาชอบเขามีครอบครัวแล้ว
เฮ้ย
แล้วบางคนที่เพื่อนอุตส่าห์สรรหาแนะนำมาให้เพื่อนก็โดนหลอกมาอีกทีนึงเรียกว่าชีวิตนี้แจ็คกี้บอกว่าหนูเจอแต่คนหลอกลวง
อ้าว อืม
ก็เลยเข็ดหลาบแล้วกับความรักนะกุหลาบแล้วเด้อแจ็คกี้บอก
เออ แล้วเด้อเออต้องเข้าแล้ว
ถ้าใครมาเริ่มจีบใหม่ๆก็ต้องสืบอีกสืบยิ่งกว่านาตาชาโรมานอฟใดๆก็แล้วแต่ชายหนุ่มที่ว่าเนี่ยนะแจ็คกี้เขาบอกไว้เลยไม่เกี่ยวกับคนที่เคยเป็นข่าวรวมไปถึงพี่เกรทวรินทร์ไม่ได้ว่าพี่เกรทนะคะ
โอ้โฮ อื ม
จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะ เราต้องการแค่คนปกติ แต่ว่าด้วยดวงด้วยอะไรก็ไม่ทราบ เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่จะไม่ปกติ เช่น คุยไปสักพักรู้สึกอุ๊ยคนนี้ใช่จังเลยเราก็จะไปสืบหาประวัติอ้าว มีภรรยาแล้ว และดันเป็นคนที่เราถูกใจด้วย
อะไรที่มันถูกใจกับผู้ชายคนนี้
สเปคไงมีความเป็นเกมรินทร์ไง สูงผิวแทน feel อบอุ่นอุ้ยใช่เลยคนนี้แหละ โชคดีรู้ตัวเลยเป็นคนแบบชอบคนง่ายเนาะรู้ตัวเร็วก็เลยสืบเร็ว คือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแบบ เกือบสองรอบเลยนะขนาดเพื่อนเราเป็นคนแนะนำอะ
สกีมาแล้วรอบหนึ่ง
เพื่อนเรายังไม่รู้เลยว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว
พูดก็พูดเขาก็ไม่ได้อยากโสดคุณผู้ชมค่ะใครจะมาจีบเขาก็เคลียร์ประวัติตัวเองนิดนึงสงสารชีแจ็คกี้
ค่ะ เออนอยอะอันนี้ก็นอยเหมือนกันนะคะโดนบุลลีอยู่นั่นแหละโดนว่าอยู่นั่นแหละว่าเหงือกใหญ่เออนะคะ
ค่ะ อุ้ยตาย